มากสำหรับเสียงปรบมือนะคะเพราะไหมจ๊ะ เพราะเหมือนในทีวีไหมคะ เพราะอะไรนะ ว้าย <laughs> ขอบพระคุณค่ะรู้สึกดีนะคะทุกครั้งที่ชมว่าร้องเพลงเพราะ เสียงปรบมือให้อาจารย์บังหนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ มือคีย์บอร์ดหนูนี่รัวคีย์บอร์ดอย่างกระรัวระนาดเลยนะคะ <laughs> รัวแบบโหสุดยอดเลย นึกว่าตีระนาดจริงนะคะโห สุดยอดเลย อาจารย์เก่งมากเลยค่ะขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยว เข้าโอ้สิบบาทนี่ได้เพลงเร็วพอดีเลย ขอบพระคุณแฟนเพลงจังหวัดเลยด้วยนะคะไม่รู้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนคะในในสื่อเหรอ อ๋อเขาเดินทางมาดูอยู่อยู่ด้านไหนคะ เอ่อคุณนิวรู้ว่าหนูไม่รู้สิคะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะมาจากเลยเลยเหรอคะไกลไหมคะพ่อ มาเมื่อไหร่คะ สามวันแล้วมาเที่ยวก็เลยแวะมางาน อ๋อมาตั้งใจมาดูต้นข้าวหรือเปล่าอ๋อขอบพระคุณค่ะ เหมือนเราเหมือนบังคับคุณพ่อยังไงไม่รู้อะ ก็คุณพ่อเขาเหมือนไม่ได้มาดูเรา มาดูมาดูใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะอะไรนะคะ ลาดกระบัง อ๋อกรุงเทพ อันนี้อ้าวแล้วไหนเลย มาจากกรุงเทพมาจากลาดกระบังแล้วก็มาจากเลยด้วยฮะ คืออันนั้นหนูงง เอ่อ อ๋อไปธุระที่กรุงเทพใช่ไหมแล้วก็รู้ว่าต้นข้าวมีแสดงที่นี่ก็เลยมาดูอ๋อเข้าใจละขอบพระคุณนะคะคุณพ่อน่ารักมากเลยแฟนเพลงต้นข้าวในช่อง Official ทั้ง หนึ่งหมื่นหกพัน คนนะคะส่งหัวใจสามดวงให้ต้นข้าวด้วยนะจ๊ะ อ่ะแม่แดงหยอดไปแล้วสิบบาทนะคะเดี๋ยวเข้าเพลงเร็วๆให้เขาเต้นสักหน่อยดีกว่านะคะ ไปเลยจ้า ไม่รู้เลยค่ะ ทำไงดี น่าลอง หันมาก็เป็นร้านทองแหวนเลืองเรียงรองร้องใส่ก็ดูดี ร้านจิวเวลรี่ งามน้ำดีแสงเข้าตา แค่เล่าให้ฟังว่ามันสวยดี ได้เสียจังแต่สตังค์ รักกันจริงไม่ต้องอิงประโยชน์ความโสดหิ้วมาก็พอ แหวนทองสร้อยทองห้อยคอไม่คิดจะรอแค่ซื้อมา ตอนเย็นแล้วไปพอรู้ เลือกดูทั้งหมดหน้าคำหน้าเช้า โครงการหมู่บ้านไม่ไกลบ้านสวยปลูกใหม่ แม่งามตา ที่ทางน่าจะได้กว่าวันละอายฉันได้ สนุกมากเลย เรียนเชิญด้านหน้านะคะเรียนเชิญด้านหน้า มันสวยดี แม่แดงสวยดี แม่แดงสวยดี สวยสุดเลยในงานนี้ รักกันจริงไม่ต้องอิงประโยชน์ความโสดหิ้วมาก็พอ แหวนทองสร้อยทองห้อยคอไม่คิดจะรอก็ซื้อมา ตอนเย็นแล้วไปพอรู้รักเลือกดูทั้งหมดหน้าคำหน้าเช้า โครงการหมู่บ้านไม่ไกลบ้านสวยปลูกใหม่ใหญ่แม่งามตา จะได้กว่าวันละอายชะดา แค่เล่าให้ฟังว่ามันสวยดี อยากได้เสียจังแต่สตังค์ไม่มี น่ารักมากเลย สวยดี สวยดี